เป็นไปด้วยความคึกคักแล้วนะครับ ท่านองคมนตรีเรียนเบื้องต้นว่าท่านมี
เทคโนโลยีปทุมวัน คณะจัดงาน
น้องมาเป็นอย่างดีครับนี่รางวัลที่1เลยนะครับ มารอเลยครับ ด่านมะขามเตี้ยแต่ทีมงานนี่ศักยภาพสูงเลยครับ1 2 3มาได้เลยลูก ทั้ง3รางวัล1 2 3เดินมาเลยลูกการควบคุมหุ่นยนต์ครับ เพราะห้างสรรพสินค้าหรืออะไรที่ใกล้ตัวตอนเนี้ยมาหมดแล้วครับท่านอธิการบอกว่าเฮ้ยทักษะอย่างนี้การงานเชื่อมเชิญเลยครับทั้ง3ประเภทลูก มาเลยลูกทั้ง3ประเภทเลยลูก
สามัญใช่ไหม ออมมือ
ช่างเชื่อมเป็นอีกช่างหนึ่งที่ยอมรับว่าตอนนี้เป็นเชิญคุณครูด้วยนะครับให้เกียรติขึ้นรับรางวัลด้วยนะครับ
เรียนสายสามัญไม่แหละ อันนี้เอกอะไร
รู้สึกจะมีน้องๆอยู่3คน เดี๋ยวให้อาจารย์กล่าวก่อนเดี๋ยว
กาญจนบุรีนะครับ นมัสการพระคุณเจ้า ภาค การศึกษาที่อาจารย์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในวันนี้นะครับ
ต้องมีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์
เกี่ยวกับเรื่องการแช่ออกมาแล้วกว่าจะเป็นเส้นหัวต้นทุนภูมิปัญญาฝั่ง สิ่งทองเราจะดาวเหมือนหนังสือพิมพ์ที่
รักษางานโชว์
ว่าไงครับ
AI อยากรู้
ผู้ดาวของพืช
โลกของอ้อยอ้อยทางใบ
โลกของพืช
งั้นพอ สมมติว่า
ถ้าสังขะไม่ใช่ ม่วง คือมาเด็กตลาดที่ไม่เจอ ยังไง ไปจนกระทั่งคุณภาพมัน ดูทำไปเลย ขึ้นไปเป็นเลย คนเล่นไพ่ อ๋อเหรอ ใกล้ไปกลับเท่าไหร่มอเตอร์ไซค์มาส่ง แล้วเรียนที่ไหน จะพักหออะไรอ่ะ เป็นบอล
ไทยจะสาย
สถาบันที่เรียนอาชีวะไหม ปีอะไรนะ ม.3 ค่ะ อ๋อยังไม่ได้ขึ้นเด็กพื้นท่านจะรู้ได้เลยว่า มีอาชีวะ รอบรอบรอบ มาใกล้ๆเลยดิ แล้วจะไปเรียนอะไรต่อ อ๋อ
ชอบเป็นกุ๊กทำ
ที่สุดยอดของโลก